โสดหรือนกนะฮะเป็นคำที่หลายคนไม่อยากจะได้เป็นอย่างมากเลย เพราะมันรู้สึกเหงาเดียวดายนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะทางช่องจะมาพูดถึงเรื่องราวของความโสดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงได้โสดมาถึงทุกวันนี้ จะมีเหตุผลอะไรบ้างนั้นไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม PjMok Channel เชื่อว่าหลายคนอยากมีความรักเป็นอย่างมากเลยนะฮะ แต่ก็มีไม่ได้สักทีเพราะนกบินวนไปมาตลอดเวลาเลย และหลายคนก็ไม่ทราบหรอกครับว่าเรื่องใกล้ตัวบางเรื่องเนี่ยทำให้คุณนั้นไม่มีแฟน แล้วนี้นะฮะทางช่องขอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ 10 เหตุผลว่าทำไมคุณยังโสดจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ เรื่องที่1นะฮะกลัวตารางชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลง เชื่อแล้วครับว่ามีหลายคนเนี่ยโรคส่วนตัวสูงเป็นอย่างมากเลย วันๆนะฮะชอบทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบ อย่างเช่น ถึงเวลาเลิกงานก็เลิกงาน ถึงเวลาเลิกเรียนก็เลิกเรียน เลิกเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะฮะ แต่ถ้าหากมีแฟนก็กลัวว่าแฟนจะขอให้ไปอย่างนั้น ขอให้ไปอย่างนี้ ให้ไปส่งที่บ้านนู่นนี่นั่นนะฮะ กลัวว่าตารางเวลามันจะเปลี่ยนแปลงไป และความกลัวนี่แหละครับทำให้คุณปิดกั้นตัวเอง และทำให้คุณไม่มีแฟนในที่สุดนั่นเองนะฮะ เรื่องที่2นะฮะ มีมาตรฐานตัวเองสูง หรือว่ามีความหวังสูงมากเลย อย่างเช่น ถ้าฉันมีแฟนนะ แฟนฉันต้องขาวสวยหมวย X แล้วก็รวยเรียนเก่งอะไรแบบนี้ครับ คือหวังไว้สูงมากว่าต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่เชื่อไหมครับว่าคนบนโลกแห่งนี้น้อยมากที่จะมีแบบนี้ เพราะแต่ละคนก็จะมีข้อเสียและข้อดีที่ปะปนกันออกไป และส่วนใหญ่นะครับ คนพวกนี้จะมองแต่ข้อดีเป็นส่วนใหญ่เลย ส่วนข้อเสียถ้าผิดนิดเดียวคือผิดอลังการผิดระดับโลก ดังนั้นแล้วนะครับคนประเภทนี้ก็จะไม่ค่อยมีแฟนสักเท่าไหร่ เพราะคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไร วันนี้ไม่เจอเดี๋ยววันหน้าก็เจอ แต่ก็รอมาจนจะแห้งเหี่ยวอยู่แล้วก็ยังไม่เจอก็รอต่อไปแล้วกันนะฮะ เรื่องที่3นะฮะรักอิสระ เชื่อว่าหลายคนนะฮะเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่แบบทำคนเดียวแบบ lonely แบบ alone นะฮะ เพราะว่ามันจะดูแบบสะดวกสบายมากกว่าการที่เรามีแฟน เพราะถ้าเรามีแฟนเนี่ยหนึ่งเราต้องรอ เราต้องแบ่งเวลา เราต้องนู่นนี่นั่น ปวดหัวครับ ไม่มีแฟนดีกว่า นี่ก็คือเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่หลายคนไม่มีแฟนดีกว่า เดี๋ยวมาเปลี่ยนแปลงเวลาของเราทำให้เราไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวอะไรแบบนี้ก็ไม่มีดีกว่านะฮะประมาณนี้ เรื่องที่4นะฮะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีค่าแล้วก็ไม่ดีพอสำหรับใครๆนะฮะเชื่อว่าหลายคนก็เป็นแบบนี้ อย่างเช่น บางคนเนี่ยก็มองว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาขี้ริ้วขี้เรบางคนก็มองว่าอุ้ยฉันไม่มีแฟนดีกว่า เดี๋ยวแฟนจะหาว่าฉันโง่นู่นนี่นั่นบ้างทำให้รู้สึกเกิดปมด้อยในใจนะฮะ บางคนนี่เกิดอาการหนักเลยอย่างเช่นรูปโปรไฟล์ Facebook Line Twitter Instagram เงี้ยไม่กล้าเปลี่ยนเพราะกลัวว่าคนอื่นจะเห็นแล้ว อีนี่เอาอะไรลงวะไอ้นั่นเอาอะไรลงวะหน้าตาเหมือนฮิปโปหน้าตาเหมือนปวกเลยจะเอาลงอีกอีพวกมั่นหน้าอะไรแบบนี้ เพราะกลัวถูกสังคมประนามนะฮะเลยไม่กล้าเอารูปตัวเองลง เพราะหน้าตัวเองนั้นขี้เหร่อะไรประมาณนั้น แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าโลกนี้มีคนที่ชอบคนสไตล์แบบเราอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ต้องใช้เวลาตามหานิดนึง เอาเป็นว่ามีความมั่นใจก่อนแล้วกันนะฮะ ถือว่าเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะจ๊ะ เรื่องที่5นะฮะ ลืมรักแรกไม่ได้สักทีนึง เชื่อว่ามีหลายคนนะฮะอยากได้แฟนเหมือนคนแรกที่เคยมีมาก่อน คาดหวังว่าแฟนคนต่อไปจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นแบบนี้ บางคนก็ลืมคนเก่าไม่ได้สักทีนึง อยากให้เขากลับมา return หรือว่าบางคนก็อยากให้แฟนใหม่เหมือนแฟนเก่า โอ้โห ปัญหาสารพัดมากมายครับ แต่เรื่องนี้นะฮะต้องทำใจก่อนครับว่า คนแต่ละคนมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าเข้าเมืองตะหลิวต้องหลิวตาตาม คุณคบใครก็ต้องทำตัวให้เขานั้นรู้สึกว่าเรารักเขาไม่ใช่ว่าให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ยมัวแต่จมกับเรื่องแฟนเก่า ถ้าคุณมัวแต่จมแต่เรื่องแฟนเก่านะฮะรับรองว่าคุณจะไม่มีวันมีแฟนได้อีกเลย เพราะคุณยอมให้แฟนเก่ามาทำลายอนาคตคุณนั่นเอง เรื่องที่6นะฮะกิจกรรมเยอะเพื่อนแยะ หลายคนนะชอบแบบ adventure เป็นอย่างมากปีนเขาเดินน้ำโอ้ดำนาอะไรโอ้ไปเรื่อยครับทำให้ไม่มีเวลาได้ไปเจอกับคนภายนอก เพราะชอบคบแต่คนแค่ภายในไม่กี่คนครับเพราะติดเพื่อนงอมแงมเลยคำก็เพื่อนสองคำก็เพื่อน เวลาเพื่อนว่าไงกูก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ และสิ่งที่พูดมานะทำให้คุณนั้นเป็นการปิดกั้นตัวเองทำให้คุณไม่ได้พบกับสังคมภายนอก มัวแต่สนใจกับเรื่องภายในกลุ่มในแก๊งของคุณ สิ่งที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการเปิดใจยอมรับสิ่งภายนอก และปรงเรื่องเพื่อนบ้างนะฮะอย่ามัวแต่ติดกันงอมแงม เสร็จแล้วถ้าคุณปรงได้เมื่อไหร่ เรื่องภายนอกที่เข้ามา คุณก็จะสามารถรับได้และเก็บมาไว้ในใจนั่นเองนะฮะ เรื่องที่7นะฮะมีความโลภอยากรักไปนานๆไม่อยากรักแล้วเลิกไม่อยากเลิกแล้วรักโอ้งงแล้วกู ก็คือเป็นการเริ่มต้นความรักที่แบบยืนยาวเลยรักครั้งหนึ่งเนี่ยต้องรักครั้งแรกแล้วไปครั้งสุดท้ายเลยอะไรแบบนี้นะฮะและคนโสดหลายคนฮะชอบมองคนแต่ภายนอกก็คือดูจากหน้าอีนี่แล้วดูจากหน้าไอ้นั่นแล้วไม่น่าคบไปนานเดี๋ยวก็เลิกกูไม่คบมันดีกว่าไม่จีบดีกว่ากลัวอะไรแบบนี้นะฮะเพราะคำพูดไม่กี่คำก็สามารถเปลี่ยนให้คุณคิดได้แบบนี้นั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณอยากมีแฟนคุณก็ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งใหม่ๆและค่อยเอาไปปรับกันในอนาคตเอาเป็นว่าเริ่มจีบกันจะดีกว่านะฮะไม่งั้นก็นกบินบนไปตลอดชีวิตเลยนะจ๊ะลุงเรื่องที่8นะฮะมีกำแพงในใจหลายคนนะฮะตั้งกำแพงไว้สูงมากเลยคนที่จะข้ามมาได้คือเป็นพวกที่แบบโอ้โหมีการคัดกรองอย่างหนาแน่นกองแล้วกองอีกกองโอ้โห จนบางครั้งกำแพงมันก็แข็งไปครับทำให้คนต่างๆที่เขาอยู่รอบข้างเขามองว่าคุณเป็นพวกหัวแข็งแข็งกระด้างเขาก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาใช้ชีวิตกับคุณอะไรแบบนี้นะฮะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือคุณอย่าหวังสูงอย่าตั้งสเปคไว้รุนแรงอย่าอะไรแบบนี้ครับให้คิดซะว่า คนดีคือคนที่เราน่าคบที่สุด เพราะถ้าเราคบคนดีรับรองว่าชีวิตคนจะมีแต่อะไรดีๆครับ แต่ถ้าคุณหวังสูงจนมากเกินไปไม่แน่ว่ารักของคุณอาจจะไม่ยืนยาวและคุณอาจจะเสียหลายสิ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ เรื่องที่9นะฮะอยู่คนเดียวได้สบายมาก หลายคนนะฮะเป็นพวกที่ชินกับการอยู่คนเดียวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวโอ้โหสบายจิ๊บไม่ต้องเอาใครมาวุ่นวายในชีวิตอะไรแบบนี้ อยากกินอะไรก็กินอยากดูอะไรก็ดูตามใจตัวเองไปก่อน และนี่นะฮะทำให้หลายคนรู้สึกว่าเอ้ยความโสดเป็นสิ่งที่ดีเว้ยเอาเป็นว่าเนื้อคู่เนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วแต่สักวันก็ต้องเจอเราก็นั่งรอรอจนทุกวันนี้แล้วมีหรือยังล่ะครับ เรื่องที่ 10นะฮะอยากจะมีแฟนแต่ไม่มีใครเอานะฮะเอาเป็นว่าหลายคนก็อ่อยแล้วอ่อยอีกโอ้โหอ่อยยังไงจนจะแก้ผ้าเอาอยู่แล้วก็ยังไม่ได้สักทีนะฮะก็เรียกอีกอย่างว่านกบนไปอะไรแบบนี้ โดยส่วนใหญ่นะฮะผู้ชายหลายคนหรือผู้หญิงหลายคนนะถ้ามีผู้ชายมาอ่อยเขาจะไม่ค่อยนิยมเอาเป็นแฟนครับเพราะเขาคิดว่าเอ้ยง่ายกับเราอ่ะเดี๋ยวกับคนอื่นก็ต้องง่ายเดี๋ยวก็คงทิ้งกูไปอะไรแบบนี้ทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวของคุณ สุดท้ายคุณก็ไม่มีแฟนนั่นเองนะฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากมีแฟนก็ค่อยๆจีบ การจีบคือค่อยๆทักทายกันค่อยโทรศัพท์หากันนี่นั่นหรือว่าค่อยๆคุยกัน ไม่ใช่เดินเข้าไปเฮ้ยมึงมีอะไรกูเปล่าเฮ้ยเธอชอบจังเลยอ่ะไปเยกันไหมอะไรแบบนี้อย่างนี้ไม่สมควรนะฮะและนี่นะฮะคือ 10 เหตุผลว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงยังโสด และวันนี้นะฮะต้องขอบคุณข้อมูลจาก unlockmen.com ด้วย เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์ หรือชอบมากๆนะฮะฝากกด Subscribe กันด้วย ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ